はい、こんにちは。สวัสดีครับ ผมเชฟโฌครับ มีคน request มาให้ทำข้าวซูชิครับ โอเค ไปทำกันเลย หุงข้าวครับ วิธีหุงข้าวญี่ปุ่นแปะลิงก์ให้ใต้วิดีโอครับ วันนี้ผมใช้ข้าวสามร้อยกรัม ใส่คอมบุเพิ่มความอร่อย ระหว่างหุงทำน้ำส้มซูชิกันครับ อันนี้เป็นส่วนผสมน้ำส้มซูชิครับ น้ำส้มข้าวญี่ปุ่น อันนี้ครับ น้ำตาล เกลือครับ ผสมเครื่องปรุงเข้าด้วยกัน น้ำส้มข้าว น้ำตาล ปรับหวานตามชอบได้ครับ เกลือ คนให้ละลาย เวฟแป๊บหนึ่งเกลือกับน้ำตาลละลายง่ายขึ้นครับ แต่ถ้าเวฟนานไปน้ำส้มจะระเหยระวังด้วยครับ ละลายดีแล้ว พอข้าวหุงได้ที่แล้ว เอาคอมบุออกทันที ใส่น้ำส้มซูชิโรยให้ทั่วข้าวครับ รอ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาที แล้วเทใส่โถครับ แล้วคลุกให้ข้าวกระจายทั่ว ห้ามบีข้าวนะครับ ข้าวซูชิภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า shari ครับ เอาผ้าขาวบางลงในหม้อหุงข้าว เอาข้าวไทยกลับใส่หม้อ พับผ้าลง เอาใส่ที่หุง หุงข้าวหนึ่งชั่วโมงใช้ได้ครับ ปรับเวลาให้พอดีกับการปั้นซูชินะครับ